สำบายดี สำบายดี เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง สำบายดี เอฟซีอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำบายดีพี่น้อง สำบายดี เอฟซี ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ทางช่องยูทูบ รวมไปถึงทางเฟซบุ๊กแฟนเพจนำ สบายดีเบิดสู่คนเบิดสู่ท่านเลยเนาะนะครับ มื้อนี้มือกล้องสาวน้ำยืนนะครับ พาพี่น้องทั้งฝั่งซ้ายทั้งฝั่งขวา พาเอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เบิดทั้งโลกพุ้นละเนาะนะ <laughs> คือมาแนวนี้เนาะ <laughs> พาเอฟซีอีหล่าอุ๋งอิ๋งเบิดสู่คนสู่ท่านนะครับ มางานแข่งเรือนะครับ งานแข่งเรือประเพณีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ที่หน้าศาลากลางนะครับ บ่แม่นหน้าศาลากลางแหม หน้าที่ว่าการอำเภอเนาะ โอ้ <laughs> หน้าที่ว่าการอำเภอกมลาไสยนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มื้อนี้เป็นงานมื้อสุดท้ายนะครับ งานแข่งเรือยาวประเพณีนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันสุดท้ายนะครับ วันที่ 25 นะครับ บริเวณงานที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็สิเป็นที่ทำการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่งเปิดฤดูกาลมาเมื่อวันที่ 23 นะครับ มื้อคืนวันที่ 24 นะครับ ก็ได้ตระเตรียมความพร้อมนะครับ ให้สมบูรณ์แบบเต็มที่นะครับ เพื่อที่จะมาเปิดงานแรกของฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่จะทำการแสดงนะครับ หน้าที่ว่าการอำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มีคอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปที่ถ่ายขณะเดินทางมางานนะครับ เพิ่นถามว่าที่ทำการแสดงมันคับแคบบ่นะครับ ที่ทำการแสดงมื้อแลงที่หน้าว่าการอำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ย มันแคบบ่นะครับ โอ้ กว้างขวางพี่น้องนะครับ นี่ กว้างขวางแฮงนะครับ คันเต็มนี่นี่ เบ้ย สิบ่เก็บได้ 2 ล้านขึ้นบ่เนาะ คันมากันเบิดนี่นะครับ คันมากันเต็มสังกะสีที่ล้อมไว้นะครับ เนี่ย คันมาเต็มนี่นะครับ รับรองเลยนะครับ 2 ล้านขึ้นแน่นอนนะครับ คันคนมาเต็มบริเวณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คอมเมนต์ที่ถามมาบอกว่าที่ทำการแสดงมื้อแลงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย มันแคบบ่นะครับ บอกได้เลยว่ากว้างแฮงพี่น้อง กว้างขวางแฮง ที่สำคัญก็คือ มีโดมพร้อมนะครับ หม่องนี้นะครับ มีโดมนะครับนี่ ฝนตกมาบ่ต้องย้านนะครับนี่ ฝนตกมาบ่ต้องย้าน ส่วนเวทีนะครับ ทำการแสดงกะนี่เลยอยู่หน้าโดมเลยนะครับ ฝนตกมาทางเวทีก็มีหลังคานะครับ มีเต็นท์นะครับ คนเบิ่งก็อยู่ในโดม เต็มโดมนี่ก็พอแล้วพี่น้องนะครับนี่ เต็มโดมมื้อแลงก็พอแล้วนะครับ นี่นะครับ งานประเพณีแข่งเรือนะครับ แข่งเรือประเพณีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หน้าที่ว่าการอำเภอกมลาไสยนะครับ ทีมงานมาฮอดก็ทำการตั้งเวทีนะครับ นี่มาฮอดแต่เช้าๆ เลยเด้นี่นะครับ มาฮอดแต่เช้าๆ แล้วนะครับ กำลังตั้งเวทีนะครับ ตอนนี้นะครับ มาเบิ่งนะครับ ความอลังการนะครับ ความอลังการไม่ว่าจะเป็นด้านแสงสีเสียงนะครับ ฉากเวทีใหม่นะครับ แล้วก็โชว์ใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มื้อแลงนะครับ มาเบิ่งความสวยงามความอลังการนะครับ ส่วนเรื่องของระบบไฟแสงสีเสียงนะครับ ก็ได้ปรับปรุงกันแบบเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะโชว์ความอลังการครบสมบูรณ์แบบเย็นนี้นะครับ งานแรกประจำฤดูกาล 2566 ถึง 2567 ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาม่วนนำกันเด้อพี่น้องนะครับ นี่นะครับ กำลังทำการติดตั้งเลยนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆ พุ้นล่ะเนาะนะครับ เพิ่นติดตั้งเวทีแล้วนะครับ หรือว่าเกือบแล้วนะครับ สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังลงหลักปักฐานนะครับ สำหรับงานก่อสร้างเวทีนะครับ นี่ <laughs> ทีมงานเพชรนะครับ ทีมงานเพชรนะครับ กำลังลุยกันแบบเต็มที่เลยนะครับ นี่ แดดบ่ฮ้อนพี่น้องนะครับ แดดพอดีพอดี มื้อแลงก็คือสิบ่มีฝนดอกพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ถามมานะครับว่าที่ทำการแสดงมื้อแลงมันแคบบ่นะครับ กว้างแฮงพี่น้อง กว้างแฮงนะครับ มาเลย มาม่วนนำกันนะครับ มื้อแลงนะครับ เย็นนี้นะครับ มารับชมนะครับ ความสมบูรณ์แบบ แบบปฐมฤกษ์นะครับ งานแรกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ งานมื้อสุดท้าย คืนสุดท้ายของงานประเพณีแข่งเรือจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ที่หน้าที่ว่าการอำเภอกมลาไสยแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับ เป็นคืนสุดท้ายแล้ว มาม่วนนำกันนะครับ สถานที่จัดงานตรงเป็นที่ว่าการอำเภอนะครับพี่น้อง เป็นที่ว่าการอำเภอนะครับ ข้างหน้าด้านข้างนะครับ ก็สิเป็นร้านขายของเนาะ แนวอยู่แนวกินนะครับ โอ้ มีเบิดซุแนว มีเบิดซุอย่างนะครับ อยากหยังก็มาเบิ่งเอานะครับ เป็นตาแซ่บไหมอันนี้ ถั่วตัดนี่นะครับ ถั่วตัดนี่ โอ้ ของแซ่บเมืองกมลาไสยตัวนี่
จ้า ถั่วตัดได้ค่ะ ชิมได้เด้อจ้า
ถั่วตัดถั่วตัด โอ้ ชิมได้อีกต่างหาก เบิ่งติล่ะนี่
ชิมได้ได้นะคะ
จักบาทครับ ส่ำนี้จักบาท
อันนี้ 35 ค่ะ
35 บาท โอ้
ค่ะ อันนี้เป็นเนยนะคะ มีสามรสนะคะ
อ๋อ มีสามรส
จะมีรสเตย
นะครับ
รสเนย รสมะตูมค่ะ
โอ้ รสมะตูมก็มี
ชิมได้นะคะ
ชิมสุราน อันความเบาหวานก็สิขึ้นพี่น้องเอ้ย
บ่เป็นหยังดอก สู้เฮาบ่ได้ดอกเบาหวาน ตัวนี้มันก็จะเปิดไว้จักหน่อย เปิดดูจักหน่อย อากาศก็จะเข้า
แซ่บอยู่ แซ่บอยู่นี่
ค่ะ
ของบ้านเฮาตัวนี้เนาะ
ของบ้านเฮาค่ะ
ขนมถั่วตัดนะครับ ขนมถั่วตัดโบราณ
ค่ะ ของกลุ่มทำดี
ผลิต จาก
ค่ะ จากตำบลกมลาไสย
ครับ แซ่บแซ่บ
จากตำบล
แซ่บ แซ่บ เอา จั่งสิมาอุดหนุนเด้อ ให้เดินเบิ่งร้านค้าไปซะก่อนนะครับ โอ้ย แม่เรามาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่นี่ <laughs> เสื้อผ้า ผ้าเลาะเบิ่งร้านค้าร้านขายเนาะนะครับ ในงาน นี่นะครับ นี่ หน้าที่ว่าการอำเภอเลยนะครับ เวทีกำลังตั้งเด้อพี่น้องเด้อ เวทีกำลังตั้งนะครับ ก็พามาเบิ่งสถานที่นะครับ เพราะว่ามีพี่น้องถามมาเนาะนะครับ คอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปบอกว่า สถานที่มันแคบอยู่บ่ เพิ่นว่าเนาะนะครับ บ่แคบเด้อนะครับ กว้างขวางนะครับ มีเต็นท์กันฝนให้พร้อมนะครับ นี่นะ คันสิให้ผมเดินสุดงานมันสิไหวอยู่บ่ล่ะพี่น้อง ฮะ นี่นะ ร้านค้าร้านขาย โอ้ย เสียทีแต่ว่ามามื้อสุดท้ายบ่ได้เห็นเขาเจ้าแข่งเฮือเนาะ บ่ได้เห็นเขาเจ้าสวงเฮือแข่งนะครับ โอ้ ร้านค้ากว้างขวางกว่าละ พามาเบิ่งบักม่วง บักม่วง มื้อแลงนะครับ มาม่วนนำกันเด้อนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาม่วนนำกันนะครับ หน้าที่ว่าการอำเภอกมลาไสยนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ งานมันก็หลายมื้อตัวละ
ตีมันเลย ตีมันเลย
มาจนฮอดมื้อสุดท้ายแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับ โอ้ มีแต่แนวแซ่บๆ เกาลัด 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 เกาลัดนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องเขาเจ้าแข่งเฮือเนาะ จักหน่อยนะครับ ช่วงท้ายคลิปนะครับ เลาะหลายก็บ่ไหวพี่น้อง มันเมื่อย หรือเขายังแข่งอยู่บ่มื้อนี้ พอดีแวะกินข้าวทางเข้าอำเภอ เพิ่นบอกว่ามื้อนี้ อุ้ย กะละลิขสิทธิ์คักๆ เลยพี่น้อง บัดตานี้ เพิ่นเก็บเบิดแล้วพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นแข่งเฮือนั่นแล้วแล้ว เพิ่นกำลังเก็บเต็นท์นะครับ เก็บสถานที่ทำความสะอาดนะครับ โอ้ย มางานแข่งเฮือก็บ่ได้เบิ่งแข่งเฮือซ้ำ เพิ่นแล้วเบิดละ อ่ะ ขอบคุณหลายๆ นะครับ พี่น้องนะครับ มื้อแลงพ้อกันเด้อนะครับ หน้าที่ว่าการอำเภอกมลาไสยนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มื้อนี้นะครับ ทำการแสดงแบบเปิดปฐมฤกษ์ในการรับงานเลยนะครับ มาม่วนนำกัน ระบบไฟแสงสีเสียง โชว์ใหม่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ มาเห็นแล้วนะครับ แข่งเฮือเนาะ <laughs> มันแข่งแล้วแล้วนะครับ มื้อแลงพ้อกันเด้อ สวัสดีครับ